ต้องมองเต็งเมงอุ้ยได้จุดชมวิวดีแท้ ฮะ เอ้ยไข่ปอก ไข่ปอก โอ้ อีพ่อกับอีแม่คือเฮ็ดหม่องชมวิวให้ดีแท้ ฮะ ไข่ปอก ส้ม โอ้ยเพิ่นน่ะจุดชมวิวเพิ่น อันนี้ลูกสาวลูกชายของเพื่อนบ้านนะคะ ลูกลูกสาวลูกชายของเพื่อนบ้าน นี่อีกตัวหนึ่ง อันนี้ทิ้งตัวเขาเข้าไปจับไม่ได้หรอก ไอ้น้องส้ม น้องส้ม โอ้ยพ่อกับแม่เพิ่นเฮ็ดหม่องให้เล่นดีดี อันนี้ แล้วก็นั่งตรงมองแมงแมงไง เนี่ยตัวนี้น่ารัก สีขาวตาสีฟ้า เดี๋ยวกลางวันจะมาถ่ายให้ดูนะคะ ตาน้องสีฟ้าสวยมาก